สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ วันเขามาต่อครับมื้อนี้ เจ้าปืนกลครับมาแก้มือซ้ำไม้เก่าว่านเนาะครับ ตอนนี้มีนกเสียงกลางลงเนาะครับ เข้าไปหาเจ้าปืนกลแล้วครับ อยู่ฝากสายไฟทางพุ่นครับอันนั้น กำลังเขาเถียงกันครับ เจ้าปืนกลนี่จะสำเร็จให้บ่เด้อครับ นกป่าตัวนี้เป็นนก กุกกุกหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่คันโยนอยู่ใกล้ๆกับบ่าวต้นนี่ล่ะ นกกุกหนึ่งเสียงกลางลงนะครับ เจ้าปืนกลกำลัง ดึงเอาครับ โอ้ อยู่ไกลแน่ครับพี่น้อง บ่จังเมื่อวานครับอยู่ใกล้ๆ เอาแนมค้อนอยู่ครับพี่น้องแนมค้อนอยู่ เบาแห้งบ่ได้ครับ เอาสิสำเร็จบ่ มีรถมาด้วยครับ อู้แล้วครับพี่น้องนกป่า มันครับตีห้องแงกห้องแงกนั่นแหละครับ อย่าได้บ่เด้อครับพี่น้อง รถมาครับพี่น้องครับรถมา เฮ้ยบ่ดีบ่ลั่นพี่น้อง บ่ลั่นครับบ่ลั่น เป็นเหยียบค้อนครับพี่น้องแต่บ่ลั่น โดดลงนะครับเฮ้ยเกือบพี่น้องเกือบ เอาไหมพี่น้องเอาไหมบ่ลั่นครับเมื่อกี้นี่ ดีอยู่ครับที่มันบ่ลั่น เอาไหมครับพี่น้องเอาไหมเอาไหม รุ่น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 หน้าที่ระลึก มันเหยียบเงาโพดครับเมื่อกี้เนี่ย ไล่ครับพี่น้องมันไล่ของซุ่มไก่บ่ได้ เอาแม่กนเนาะแม่ เอา อย่าเบิ่งเขาโดนไล่ เรียบร้อยพี่น้องเห็นน้ำกันบ่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย มาเลยงงครับพี่น้องวันนี้ เอาครับเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง มาแล้วครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับแต้มแรกจะเศร้าครับ ก่อนไปทำงานครับผม หมาก็งงเพราะหมาครับ ขาโคตรแตกสะเลยครับผม เรียบร้อย นกเสียงกลางลงครับ ขันม้วนครับนกตัวนี้ แต้มแรกครับ ของมื้อนี้แก้แค้นเมื่อวานครับบ่ถืกเมื่อวานนี้ คนมากวดก่อนนะครับ แต่ว่าต้นขออนุญาตตัดคลิปลงมาให้เบิ่งก่อนเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง นกเชลยครับ หน้าตาเพิ่นเนาะครับนี่ นี่ครับเบื้องไล่ครับ สนับปีก นกสายเมืองครับ ครับ คืออย่างนกบ้านเฮาเหรอครับพี่น้อง ครับเจ้าปืนกลครับ เด่นครับผมพุ่นนะ นี่นะครับนกสมราคาอยู่หรอกครับ อยู่บ้านต่อบ่ได้มาต่อสายเมืองเอา พะเนียดก็บ่ได้พางคือเก่าหรอกครับ นี่ครับนกเชลย มาครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าต้นผลมาให้เบิ่งครับ ครับพี่น้องผลมาแล้วครับผม นกสีแดงๆออกนวลๆครับ เดี๋ยวนับหางให้เบิ่งเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ครับ ตะเกียบแข็งครับพี่น้อง ห่างนิดนึงครับ อาจจะเป็นนกผูอยู่หรอกครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับว่าคลิป ครับเอาคลิปนี้บ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ไปหมายที่สองกันครับ อาจจะมีคลิปเนี่ยด้วยครับพี่น้อง อาจจะมีคลิปต่อเนื่องอยู่ครับ แล้วบ่าวต้นขออนุญาตไปขึ้นนกไว้อีกจักคราวครับพี่น้อง กดติดตามบ่าวต้นมาด้วยครับ อาจจะมีคลิปสองครับเดี๋ยวบ่าวต้นไปหมายใหม่ก่อนครับ